นอกเหนือจากนี้ครับหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างครับยังมีการตรวจติดตามยังจุดต่างๆของจังหวัดตนเองในการอำนวยความสะดวกในการเดินทางให้กับพี่น้องประชาชนครับ
ที่สถานีขนส่งผู้โดยสารเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสุโขทัย นายสุชาติ ทีฆสุข ผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจการทำงานของเจ้าหน้าที่สำนักงานขนส่งจังหวัดสุโขทัย และสถานีขนส่งผู้โดยสารจังหวัดสุโขทัย และประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนา ช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 โดยมีผู้ตรวจราชการกรมการขนส่งทางบก ประจำเขตตรวจราชการที่ 15 และ 17 ขนส่งจังหวัดสุโขทัย พร้อมส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับ ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยได้ให้คำแนะนำผู้โดยสารและพนักงานขับรถเกี่ยวกับมาตรการเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่ด้วย นายบดินทร์เกษมสาร รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นำหน่วยงานลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่อำนวยความสะดวกปลอดภัยแก่ประชาชนที่เดินทางในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 โดยลงพื้นที่ทั้งหมด 4 อำเภอ คืออำเภอแม่วง อำเภอแม่เปิล อำเภอชุมตาบง และอำเภอลาดยาว เพื่อติดตามและเน้นย้ำการอำนวยความสะดวกและความปลอดภัยให้กับประชาชนอย่างเต็มกำลังความสามารถ ระหว่างวันที่ 29 ธันวาคม 2556 ถึงวันที่ 4 มกราคม 2567 เพื่อให้พี่น้องประชาชนเดินทางทั่วไทย คมนาคมสะดวกปลอดภัย ใส่ใจให้บริการประชาชนครอบคลุมทุกมิติ นางสาวนันทนีติดใจ ประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร พร้อมเจ้าหน้าที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดพิจิตร ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำจุดบริการประชาชน ณ จุดตรวจและบริการประชาชนตำบลหนองปลาไหล บริเวณที่ทำการสายตรวจประจำตำบลหนองปลาไหล สถานีตำรวจภูธรวังทรายพูน อำเภอวังทรายพูน จังหวัดพิจิตร ซึ่งอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ 2567 โดยได้ติดตั้งไฟจราจร รวมถึงเตรียมพร้อมด้านอุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆ และบุคลากรจากหลายภาคส่วน ร่วมปฏิบัติหน้าที่ตลอด 24 ชั่วโมง ด้านนางสาวชาครียา เศรษฐเสรี หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพิจิตร เปิดเผยว่าศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดพิจิตรได้มีการเตรียมความพร้อมดูแลประชาชนตลอดช่วงเทศกาลปีใหม่ ครอบคลุมด้านคน รถ และถนน โดยฝากประชาชนเตรียมตัวก่อนขับขี่ยานพาหนะ และต้องตรวจเช็คสภาพยานพาหนะก่อนออกเดินทาง รวมถึงมีการเตรียมความพร้อมในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นถนนทางหลวงหมายเลข 117 ถนนทางหลวงหมายเลข 11 และถนนทางหลวงหมายเลข 115 ทั้งนี้เมื่อต้องเดินทางผ่านเส้นทางที่อยู่ระหว่างการก่อสร้าง จะต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ หากเกิดเหตุฉุกเฉิน สามารถขอรับความช่วยเหลือได้ที่จุดบริการบนถนนสายหลักทุกจุด หรือแจ้งสายด่วน 1669 หรือปภ. 1784 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง